อ่ามื้อนี้สิมาสูบปลาเด้อพี่น้อง <laughs> มากินปลาน้ำกันแต่มันมีปลาคาดว่าสิมีหรอก
นู่นเครื่องสูบน้ำ
<laughs> ประมาณบ่ายๆก็สิน่าสิบกอยู่ สระมันบ่ลึกปานใดเปลี่ยนน้ำไหม มีเทั้งบักหอยเทั้งกุ้งหอยปูปลามีหมดอยู่เนี่ย
รอเบิงเด้อคนเก็บ
ครับเบิ่ง
ใกล้หรือยังค่ะ ใกล้หรือยัง
อีกประมาณสองชั่วโมง
อุ้ยใกล้แล้วเนี่ยดูสิ
ประมาณสองชั่วโมง
น้ำมาลดหลายคักนี่ ค่ะเดี๋ยวจะไปเก็บปลาโอ้ยปลาเต็มเลยเดี๋ยว มันจะเอาได้ไหมเนี่ย
เจ้า
คนเก็บจะก็ไปไหนหมดปะเนี่ย
สาย จะไปตามมัน
เอา โอ้ โอ้
อันนี้เขาเรียกว่าปลายี่สก
โอ้ย โอ้ เอา
โยนมาเลย
โอ้ โอ้ นี่บักหอยเห็นไหมคะ ปาดบักหอย คุณคนเก็บหอยเก่งขนาดเลย นี่ ไหน ข้างหลังลงนะไปทำอะไรตรงนั้น ปาดหอยหอยหอย นี่คือหอยค่ะ มีแต่บักหอยปลาบ่มี เอาที่เอาปลาได้จังใดบัดนี้ปลามันคือหลายอยู่เด้ โอ้ยอุ้ย ไม่เข้าสวิงเลย
สองตัว ปลาขาวนี่แหละ
อืม ข้างหลังพ่อนั่นพูดอ่ะเป็นพึ่งเป็นแพพุ่นส่วนส่วนส่วน หนึ่งเอ้ยไปออก ชุบโอ้
มันจะ
ปลาขาว ปลาตะเพียน
มันจะปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเยอะ
ว่าปล่อยปลาตะเพียนรุ่นนี้มันยังไม่โต ปกติรออีกปีหนึ่งมันถึงจะโต
อุ้ย อุ้ย นี่ปลาอะไรพ่อ
ปลานวลจันทร์
อันนี้ปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์ โอ้ย อันนี้ปลาตะเพียน
เพียนปลากระเดิดปลากระดีก็แล้วปลากระเดือด
ปลาตะเพียน
นะ ยับมาที่
อุ้ยนี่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 อุ้ยไปแล้วอุ้ยว่าจะจับอยู่ อันนั้นนั่นนั่นซ่อนอึ๊บเออ อะไรนะ หนัก หนักกันเราเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้วนี่ โว้ยตัวบักใหญ่พุ่นนะ เอาส่วนเอาข้างหลังข้างหลังข้างหลังทางนู้นนี่นี่นี่เต็มเลยเออ
ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวกับวน มาจับที่นี่
ปลาตะเพียน ให้มันได้เด้อจึด เฮ้ยอุ้ย ไม่ได้ นี่สองตัว
ไหลมาไหลมา
นี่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 อยู่กับอันนี้นี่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  มาแล้วมาแล้วนี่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 คู่มันคู่มัน
จับแม่
จับแม่จับ
จะเป้าจะเป้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาสวิงเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเจ้าสวิง ล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้
เราไปเราไปเลยเราไปเลย
ล้อมไว้ล้อมไว้
รับรับรับ โอ้ ได้แล้วเอาใส่นั่นเลย
อันนี้ตัวบักใหญ่เลยอ่ะ
เอาอุ้ยอุ้ยมันจะถือ มาหนึ่ง สองสามอุ๊บวางดีกว่า โอ้เอา ใช้แรงงานเด็กค่ะโอ้มามาลูกมา ใช้แรงงานเด็ก ใช้แรงงานเด็ก ใช้แรงงานเด็กมาจะช่วยตรงกลาง เออใช้แรงงานเด็ก ได้มาแล้วนะคะดูอู้ทุกคนดู ลายคักลายแน่คุณนะ อู้ตัวใหญ่ก็มี ปลานวลจันทร์ใหญ่ อู้ปลานิลใหญ่อู้ เยอะมากเลยค่ะดู ป้าทำอะไรกินดีคะวันนี้ โอ้เยอะมากเลย ดูตัวบักใหญ่เลยตัวเนี้ย
แบบเป็นสีพูดแล้วเอาไปให้ทางนี้ด้วย
ปุ๊บอู้ตัวบักใหญ่เดี๋ยวเอาใส่อันนี้ก่อนว่ามันใหญ่ขนาดไหน
เออตัวใดที่เอาไปกิน มันกินอยู่นี่ก่อน ตัวใดแบ่งบ่ได้ก็มันกิน
ดู
ได้บ่ มันใหญ่กว่าหมู่มันแบ่งบ่ได้กันก็กิน
กำลังแบ่งแยกชนิดปลานะคะ
ปลายี่สกใหญ่มีสองตัว ปลานิลมีอยู่นี่
เอาถังมาลูกแม่ ถังไปแล้วถังนู้นคุณหลังแล้วก็เอา
นี่ทีนี้จะปลาพวกนี้จะบกขึ้น นี่ปลานิลเดี๋ยวพ่อปลานิลมาใส่ตรงนี้ก่อนปลานิล อ่าทางนี้ปลาตะเพียนใหญ่
โอ้ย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  อันนี้ปลากระโดด
ปลากระโดด ปลานิล อันนี้ปลาตะเพียนใหญ่
โอ
ปลาตะเพียน้ใหญ่ปลานิลใหญ่ นี่ปลายี่สก ปลายี่สกใหญ่สอง ตัว แล้วสิบตัว
ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้าน อันนี้ อันนี้ให้น้องแนน น้องแนน กับหอย กับบักหอยเยอะไหมลูกบักหอย
นี่ให้ช่าง
กับหอย อันนี้ให้ช่าง เยอะอยู่นะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้ให้ช่างไป แล้วก็
อันนี้ให้เจ้าภาพ
อันนี้เจ้าภาพกิน
ของเจ้าภาพ
กิน แล้วอันนี้ก็ของเจ้าภาพ
<laughs> ของเจ้าภาพ
กิน อันนี้ก็จะเป็น
ของเพื่อนบ้านใกล้ๆนี้
ให้เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆนะคะ อยู่ด้านข้างนี้ อันนี้ก็จะให้เพื่อนบ้านนี่หลังนี้
มันไม่มีตัวใหญ่ที่บอกเขาว่ามันไม่มีตัวใหญ่
มันไม่ค่อยมีตัวใหญ่ อันนี้มีตัว
ตัวใหญ่มันมีแค่
ไม่แค่นี้ ค่ะแยกแจกจ่ายปลาเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย